สุมพระใบแสจะโอระเฮโอระชา นันนาดิมาดีเอ้ย นันนาดิมาดีไพเราะเหลือดีมาสกติรามนา สุมพระใบแสจะโอระเฮโอระชาสุมพระใบแสจะโอระเฮโอระชา นันนาดิมาดีเอ้ย นันนาดิมาดีไพเราะเหลือดีมาเสียงเขาตี รามนา สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณขอกราบพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้หนังตะลุงคนจากอำเภอบันข่าย วงศิษย์หลวงปู่ถาวครับวันนี้ไม่กล้าเกินเนินชาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับ เราจะนำสิ่งอันเป็น หนังตะลุงนะครับจากหนังตะลุงแห่งหนังวัวหนังไฟทาสีวันนี้ จัดมาเป็น หนังตะลุงคนครับ หนังตะลุงต้องดึงปาก วายพระมุนีโรสีติน ข้าวปลาไม่กินกินแต่พิซซ่า จะเสกอะไรฉันก็เสกได้ เคยเสกวัวเสกควายเสกช้างเสกม้า เคยเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สัก เคยเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สัก เคยเสกสุนัขแล้วก็ให้เป็นหมา ล่ะ เคยเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สัก เคยเสกสุนัขแล้วก็ให้เป็นหมา ขนาดไม้ไผ่ปล้องปล้องยังเสกเป็นบ้องกัญชา ขอบคุณครับเอฟเฟกต์ครับขอบคุณมาก สวัสดี ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมามาแล้ว ก็จะแจกซองผ้าป่าซะเลย สาธุสเคกาเมจรุเปคิริสิคารตเตจานตาลิเควิ มาเน ที่เประเตจกาเมตารุวนาคหะเนเคหะ วัตตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสะเมยขะคันทพนาคา ติทันตาสันติกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอะยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอะยัมปทันตา ธรรมสวนกาโล อะยัมพะทัน ตัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะ โอมนาคาข้าเจ้าไหวพระบาทเจ้าทั้งสามพระองค์พระอินทร์สุวรรณผู้ทรงโค อุสุภารฤทธิราน ข้าจะไหวพระนารายณ์ทั้งสี่ประการที่ขี้ครุฑที่หาวเฮินจรตัวจรตัวจบจากกลาพาน ข้าจะไหวคุณครูผู้เป็นบรมราชองค์การสภาสันบรรยากาศเครื่องจะเล่นในโลกะโลกา <laughs> กลางวันมีคนละครดูโซภาคนเห็นประจักษ์ตาประดับไปดีเครื่องเรื่องพรายราตรีอัคคีดูจำใสเอาหนังมาส่องสลับกับแสงไฟและดูวิจิตรแต่ลวดลาย เริดพร้อมประโคมดนตรีทั้งหลายยิงชายชมสบายบุกสลัดสัตหาพรคนก็โฮโฮกินเต็งพองปีพาตาโพนกลองเครื่องจะเล่นให้สนุกสำราญ และแล้วพระฤาษี ที่ได้สั่งสอนศิษย์ทั้งสอง มาด้วยความเสมอภาคกัน ไม่มีใครเหลื่อมล้ำต่ำสูง แก่กันและกัน ก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาขั้นสุดท้าย ให้กับ ศิษย์ทั้งสอง โดยมุ่งหน้าไปที่ ทศกัณฐ์ ซึ่งเป็น ราชกษัตริย์แห่งกรุงลงกา ลูกของ ท้าวละเตียน นะครับเป็นวิชาขั้นสูงสุด ให้กับพญาทศกัณฐ์ และจากนั้นหันมาทางพระราม ซึ่ง เป็นกุมาร และเป็นราชกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา เมื่อพระฤาษี ประสิทธิ์ประสาทวิชาขั้นสุดท้ายให้กับศิษย์ทั้งสอง
ก็หวังว่าศิษย์ทั้งสองจะนำไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ ไม่คิดว่าจะใช้ในสิ่งที่เกิดโทษ ด้วยความหนุ่มและความร้อนวิชา กษัตริย์สองกรุงก็ลองวิชากันโดยการโรมรันพันตูกันด้วยการรณรงค์สงครามต่อหน้าพระอาจารย์นั่นเองครับต่างผลัดกันรับผลัดกันรุก ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำเสียท่าเสียทีแก่กันและกันทางนี้แน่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 ครับนี่คือบทหนึ่งของหนังตะลุง
ประนมหัตมัสการขึ้นเนื้อเสียนตั้งชอโกสุมประตุมเทียนจำนงเนียนนอมบาทพระศาสดาเป็นมิ่งโมลีทั้งสี่ทวีปทั้งประทีปต้องทั่วไปทุกทิศตาลวงหลับดับไกลในยนาสู่มหาห้องนิพพานสำราญโรมอันตัวลูกเป็นผู้ประดิษฐ์คิดตามคำสนองข้อประกองขึ้นซ้ายก็ไว้เนื้อพรมขอให้ประสาทเลิศล้ำนี่คำคมโดยนิยมดำรีรักข้อชักที่ปลาย
ลูกขอไหวคุณพระพุทธ เหลือดีที่สุดสุดผ่องใส ลูกไหวพระธรรม ลำแดนไกล เรื่องเวชชานชัยเหมือนดังใจจอง เมื่อไหวพระพุทธพระธรรม เสร็จสับ ครั้งนี้ลูกจะกลับเอ้ยลูกจะกลับลงไปไหว้คุณพระสงฆ์ ขอกราบประโนดบททาบง ให้ทวนทั่วทุกองค์ ที่อยู่ในวัดวาและอาราม ลูกไหวคุณขัตติเยตเอ้ยมาเกตกษัตริย์ ภูมิพิบัติให้สุขสโมสร ภูมิภา ผู้มีพลปกกล่าวเล่าราษฎร ทรงห่วง ทรงอาทรห่วงใยชาวประชา ทรงเยี่ยมเยือนทุกแห่งหนตำบลบ้าน แดนกันดารเสด็จไป ทุกทิศา เหนื่อยวรกายเสโทไลเออไม่นำพา แก่ปัญหาปากทอง ทองนิกร ควรตอบแทนพระองค์ท่าน เพียงลูกหลานพึงปฏิบัติ ตามท่านตรัสสอน รู้หน้าที่มีวินัยเอื้ออาทร ผู้เดือดร้อน จงช่วยเหลือเกื้อกูล กัน จงซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ ใช้ธรรมะ นำทางให้สร้างสรรค์ หาเลี้ยงชีพแต่พอเพียงเลี้ยงชีวัน อีกชาติศาสตร์สิ่งสำคัญ จะลงว่าไอ ขอปวงประชา ยึดมั่นปฏิบัติ จะขจัด ความทุกข์ สุขสดใส ไทยเลิศล้ำ พัฒนาก้าวหน้าไกล ค่านิยมนำไปใช้ ไทยอย่างยืน ว่าแล้วเท่านั้นแม่ท่านชา องค์ราชา กลับเข้าพัก สำนัก เออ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  คนระยองไม่ลำพองเย่อหยิ่งกับใคร ที่เที่ยวขับลานก็มีเบิกบานนับไม่หวั่น